ครับผมอ่ะมากันถึงเรื่องของความสวยของใครนะฮะ
ปอยตรีชฎาค่ะขอบอกเลยว่าเธอเนี่ยนะโกอินเตอร์อย่างเต็มรูปแบบ จะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆเป็นผู้หญิงแล้วเพราะเธอมีทุกอย่างที่ผู้หญิงมี
เดี๋ยว เรียกเป็นผู้หญิงได้ไหมฮะอย่างนั้น เรียกอย่างเจ๊แหม่มเนี่ยเรียกเป็นผู้หญิงได้ไหมฮะ
ก็เรียกว่าได้แต่อาจจะยังสวยไม่เท่าน้องปอย
โอ้โห
ใช่ไหมล่ะแต่คราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่หญิงนะคะรวมถึงคุณผู้ชมคนไทยที่ชื่นชมความสวยของเธอตอนนี้เนี่ยดังข้ามไปไกลถึงญี่ปุ่นไปออกรายการนี่ทุกคนโอ้โหฮือฮากันใหญ่เลยค่ะ
ครับ เออ ครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยอีกหนึ่งเรื่องเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเจ้าของมงกุฎ Miss Tiffany Universe 2004 และ Miss International Queen 2004 อย่างปอยตรีชฎา ซึ่งตอนนี้เธอก้าวไปไกลในระดับ International ค่ะ เพราะมีความสามารถเข้าตาทีมงานที่ฮ่องกงจนมีผลงานภาพยนตร์ที่นู่นด้วยส่วนในเรื่องของความสวยงามนะคะของคุณปอยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะนอกจากจะมีมงกุฎและสายสะพายเป็นเครื่องการันตีแล้วเธอก็ยังเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ติดอันดับ1ใน100บุคคลที่มีใบหน้าสวยที่สุดประจำปี 2557 ของ TC Candler ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เธอเองเนี่ยอยู่ในลำดับที่ 73 นะครับล่าสุดเธอก็ไปโชว์ความงามนี่แหละครับให้โลกต้องตะลึงอีกครั้งหนึ่งนะครับไปออกรายการรายการหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในฐานะสาวประเภท 2 ที่สวยที่สุดจากประเทศไทยทำเอาแขกรับเชิญนะฮะคุณผู้ชมในห้องส่งที่รายการนั้นเนี่ยเขาบอกฮือฮาแล้วก็อึ้งในความสวยเป๊ะเรียกได้ว่าเหมือนผู้หญิงแท้ๆแบบทุกกระเบียบนิ้วเลยทีเดียวครับ
元気だった。かわいい。
美しすぎるその姿とは。綺麗なニューハーフを直撃。いた。彼女がタイナンバーワンニューハーフ。現在モデルやタレントとして活躍している。確かに可愛い。すっぴんも綺麗だ。
余計可愛いやん。
お肌もツルツル。
はい。ちょっと司会のこのお二人がですけど。
そんなポーイさんにどちら
こっちの方の方が。
สวยจริงฮะ
จริงสวยจริงยอมเลย ใน รายการก็มีแต่โอ้คาวาอีคาวาอี
ใช่ไหม
เนาะ
คือน้องปอยเนี่ยถ้าผมมั่นใจนะว่าถ้าไม่บอกว่าเธอเป็นสาวประเภท2เนี่ยหรือว่าแต่ว่าเสียงเธอก็
ใช่คือต่อให้บอกเราก็ยังไม่เชื่อแต่บังเอิญนี่เรารู้จักเธอเพราะว่าเธอเป็นมิสทิฟฟานี่แต่ถ้าเกิดเราเป็นคน
เหมือนผู้หญิงนะ
ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราคงงงอะเนาะ
สวยจริงสวยจริง
ยอมค่ะ มา
ยอมโอเค